แม่ไปไหนทำไมได้มาขายคนเดียว
แม่ไล่ตบกิ๊กของพ่ออยู่
แม่ไปไหนทำไมได้มาขายคนเดียว
แม่ติดคุกอยู่ ถูกจับตอนวิ่งหนีตำรวจ
แม่ไปไหนทำไมได้มาขายคนเดียว
แม่วิ่งหนีตำรวจจับเล่นไพ่อยู่
แม่ไปไหนทำไมได้มาขายคนเดียว
แม่ถูกจับไปแล้วไปโพสต์รับแลกคนละครึ่ง
หนูทำไมได้มาปิ้งไก่เอง
แม่แทงไมโลอยู่ ถ้ารอแม่คงไม่ได้กินกันพอดี
แม่ไปไหนทำไมได้มาขายคนเดียว
แม่ไปขอหวยกับหลวงพ่ออยู่คะ
หนูขยันจัง จะเก็บเงินไปทำอะไรหรอ
จะเอาเงินไปให้แม่ซื้อหวย เห็นบอกงวดนี้เอามาหลายตัว
หนูทำไมขยันจัง จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนเนี่ย
เก็บไว้กับเจ้ามือป๊อกเด้ง เพราะแม่เสียประจำ
หนูทำไมได้มาขายคนเดียว แม่ไปไหน
แม่ไปขายนามาซื้อหวยอยู่ค่ะ
หนูทำไมได้มาขายคนเดียว แม่ไปไหน
แม่ขายนาไม่พอซื้อหวย แม่เลยไปขายบ้านต่อค่ะ
หนูทำไมได้มาขายคนเดียว แม่ไปไหน
แม่พาพ่อไปขายนา เพราะนากับบ้านแม่ไม่พอค่าหวย
หนูทำไมได้มาขายคนเดียว แม่ไปไหน
แม่ไปขอที่อยู่กับหลวงพ่ออยู่ค่ะ
หนูทำไมขยันจัง จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนเนี่ย
เอาไปให้แม่ต่อทุนค่ะ เมื่อวานแม่โดนกินเรียบ
หนูทำไมขยันจัง จะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนเนี่ย
เอาไปเปิดดวงไฮโลให้แม่ รอบนี้แม่เจ้ามือ
หนูทำไมได้มาขายคนเดียว แม่ไปไหน
แม่ใช้พ่อล้างจานอยู่หลังบ้านค่ะ
หนูทำไมได้มาปิ้งไก่เอง
ว่าจะให้แม่ปิ้ง แต่แม่ไม่ตื่น
แม่ไปไหน ทำไมได้มาขายคนเดียว
แม่ไปชวนเพื่อนๆมาเล่นไพ่ค่ะ
แม่ไปไหน ทำไมได้มาขายคนเดียว
แม่ไปตามพ่อที่วงไมโลค่ะ
แม่ไปไหน ทำไมได้มาขายคนเดียว
แม่ไปเที่ยวบาร์โทยังไม่ตื่นเลยค่ะ
แม่ไปไหน ทำไมได้มาขายคนเดียว
แม่แอ๋วบักน้อยๆอยู่หลังตลาดค่ะ
แม่ไปไหน ทำไมได้มาขายคนเดียว
แม่พาบักน้อยๆไปลอยกระทงค่ะ
แม่ไปไหน ทำไมได้มาขายคนเดียว
แม่วิ่งหนีพ่ออยู่ค่ะ พ่อจับได้ว่าแม่มีบักน้อยๆ
แม่ไปไหน ทำไมได้มาขายคนเดียว
แม่